วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามของสังคม กำหนดพฤติกรรมการแสดงออกของมนุษย์ สื่อสารถ่ายทอดความเชื่อให้สังคมได้รับรู้ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสังคม แสดงแบบแผนการดำรงชีวิต และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สังคมไทยนะครับ วัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม แบ่งเป็นสี่ประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง คติธรรม สอง วัตถุธรรม สาม เนติธรรม สี่ สหธรรมนะครับ คติธรรม ธรรมที่เป็นแบบอย่าง เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิต เช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที หลักการดำเนินชีวิตมีผลทำให้เราเกิดความสงบสุขในจิตใจ และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องนะครับ วัตถุธรรม เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น อาคาร บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องนุ่งห่ม สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งของเครื่องใช้ ศาสนวัตถุนะครับ วัตถุธรรมทำให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราใช้วัตถุธรรมมากเกินไป หรือในทางที่ไม่ถูกต้อง อาจส่งผลในทางลบได้นะครับ เนติธรรม เป็นสิ่งที่รัฐสร้างขึ้นเพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคม ไม่ให้ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น รวมทั้งเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยของสังคม ผู้ที่ละเมิดหรือฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษตามที่กำหนดนะครับ การควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมไทย ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และปฏิบัติตามกฎหมาย จะทำให้สังคมเกิดความสงบสุขนะครับ สหธรรม เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกัน และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เช่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความสามัคคี การเข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับ วัฒนธรรมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน เป็นลักษณะสำคัญของชุมชน สร้างความสามัคคี และความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในชุมชน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า วัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงาม ที่ทุกคนควรปฏิบัติ เพื่อสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปนะครับ มาดูความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึง ความรู้ที่เกิดจากความสามารถ การสั่งสมประสบการณ์ และความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิ่น ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และมีการสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มาดูความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับ หนึ่ง ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น สอง ทำให้คนรู้จักพึ่งพาตนเอง สาม ทำให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น สี่ ทำให้เกิดการผลิตงานที่เกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆนะครับ ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละชุมชน อาจมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และการดำรงชีวิตของแต่ละชุมชน ดังตัวอย่างนะครับ การแปรรูปอาหาร คนในท้องถิ่นต่างๆ จะรู้จักการแปรรูปอาหาร เช่น ชุมชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเล มีปลาจำนวนมาก จึงนำมาแปรรูปเป็นปลาเค็ม หรือปลาตากแห้ง เพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานๆ หรือผลไม้ตามฤดูกาลที่ออกมามาก จึงต้องมีการนำไปแปรรูปโดยวิธีการต่างๆ เช่น ดอง กวน อบแห้ง หรือทำผลไม้กระป๋อง ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะครับ การจับสัตว์น้ำ เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำ จึงมีการประดิษฐ์เครื่องมือจับสัตว์น้ำหลายประเภท เช่น ลอบ สวิง โพงพาง ซึ่งนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์นะครับ กระติบข้าวหรือกล่องข้าว เป็นภาชนะบรรจุข้าวเหนียว มีลักษณะกลม มีฝาปิด สานด้วยไม้ไผ่บาง สามารถเก็บความร้อนได้โดยข้าวไม่เปียกหรือแฉะ กระติบข้าวหรือกล่องข้าวเป็นภูมิปัญญาของคนไทย ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ